สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้นะครับอ่าก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับอ่าพี่น้องที่เพิ่นคอมเมนต์นะครับเขามาถามเกี่ยวกับการอ่าแก้ไขนะครับใบที่ถือเข้าอ่าฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาคุมหญ้านะครับอ่าไปโดนนะครับว่าเฮาสิแก้ไขลักษณะใดนะครับมันเฮ็ดให้เป็นใบไหม้นะครับบางคนก็เอาปุ๋ยยูเรียนะครับใส่หลายเกินไปนะครับเอาไปฉีดนะครับผสมละลายน้ำนะครับก็เฮ็ดให้ใบไหม้นะครับผมการใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับเฮาก็จะใส่หลายนะครับมาฉีดบำรุงใบบางคนว่าเอามาฉีดแล้วละลายมาฉีดอ่าละลายน้ำมาฉีดนะครับเฮาใส่หลายเกินไปมันก็เลยเฮ็ดให้ใบไหม้นะครับเฮาสิแก้ไขจังไหนนะครับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับอ่าวิธีการแก้ไขนะครับก็เฮาก็บำรุงนะครับบำรุงอ่า โดยปุ๋ยนะครับที่ผมบอกนั่นแหละนะครับผมที่ผมบอกนั่นแหละนะครับใส่ปุ๋ยยี่สิบห้า ห้าห้าหรือยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบที่พี่น้องหาได้นะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับตัวนี้มันจะเป็นการบำรุงใบบำรุงต้นของเพิ่นอยู่แล้วนะครับพี่น้องแต่การบำรุงนี่นะครับเฮาอย่าใส่อัตราหลายเกินไปนะครับบางคนเนี่ยหอบใส่เลยนะครับว่าเพิ่นเร่งต้นเร่งใบอยากให้มันงามเร็วอยากให้มันงามหลายนะครับใส่หลาย อ่ามันก็สิงามหลายนะครับอ่า ก็คือเว้าละครับผมผู้ใดที่บ่อยากได้มันงามเนาะอ่ะเฮาผิดพลาดไปแล้วนะครับกับฟังเด้อบาดหน่อยนะครับผมอ่ะการบำรุงนะครับบำรุงใบบำรุงต้นนี่นะครับผมเฮาก็ อ่าบ่ว่าเฮาจะใส่ปุ๋ยต่างๆนานาหรือว่าเป็นฮอร์โมนหรือว่าเป็นน้ำหมักนะครับเป็นน้ำหมักก็มีก็ดีคือกันนะครับน้ำหมักนี่ก็คือบำรุงต้นบำรุงใบได้คือกันนะครับพี่น้องแล้วแต่สูตรที่เฮาหมักนะครับเอามานำมาใส่นะครับเฮาเอามาฉีดนะครับน้ำหมักนะเอามาฉีด หลังจากเขากรองมาแล้วนะครับสกัดนะครับออกมาฉีดได้นะครับผมบำรุงต้นบำรุงใบแก้ไขใบใบด่างนะครับใบใหม่ที่เกิดจากสาเหตุที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมหลักสองนะครับปุ๋ยเกตที่ผมผ้าฉีดนี่แหละครับพี่น้องที่ผู้ผู้ใดฟัง ผมมาหลายๆคลิปผมก็ ลงไปก็คือการบำรุงใบนี่ผมจะใส่ยี่ห้าห้าห้านะครับเป็นปุ๋ยอ่อนๆนะครับผม เป็นปุ๋ยอ่อนๆนะครับ การฉีดไปปกตินะครับพี่น้องว่าต้องไปตกใจนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดานะครับกับการที่เฮาเฮ็ดให้เฮ็ดสวนนะครับฉีดยาคุ้มหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้ามันถือใบแน่ใบลวกแน่หรือใส่ปุ๋ยยูเรียละลายน้ำฉีดนะครับอ่ามันก็ลวกเป็นธรรมดานะครับคืออัตราการใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับผมก็อยากแนะนำอยู่ว่าอย่าใส่หลายเด้อนะครับก็ใส่ สองสาม ช้อนพูนๆนี่ก็พอนะครับมาผสมใส่กับยี่สิบห้าห้านะครับผมอ่า บางคนเพิ่นก็ใส่หลายเกินไปเฮ็ดให้ใบไหม้ก็บ่เป็นหยังครับเฮ็ดใหม่นะครับอ่า ลดการใส่ปุ๋ยยูเรีย ลงแหน่จักหน่อยนะครับผมบางคนใส่หลายหลายมันก็บ่ดีนะครับอ่าเพราะว่ามัน ก็ เฮ็ดให้ พืชของเฮานี่มันเกินความจำเป็นนะครับผม กับผสมนะครับยี่ห้าหาละลายน้ำฉีดไปปกติครับหนึ่งสัปดาห์ฉีดเทื่อหนึ่งหนึ่งสัปดาห์อ่าหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ฉีดเทื่อหนึ่งแล้วก็ หรือว่าทุกสิบวันฉีดหนึ่งครั้งนะครับมันก็สิเป็นการบำรุงต้นบำรุงใบของเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิแทงยอดออกมาใหม่เพิ่นสิผลิใบพัดใบออกนะครับบ่ต้องไปตกใจเด้อครับพี่น้องมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาผมก็เคยโดนมาคือกันนั่นแหละครับผม อ่าเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดานะครับแล้วเพิ่นจะแทงยอดขึ้นมาใหม่ครับเฮาก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องฉีดไปเรื่อยๆบ่ต้องไปตกใจนะครับเพราะว่าฉีด หลังจากที่เฮาฉีดยาฆ่าหญ้าหรือยาคุมหญ้าหรือว่าอ่าฉีดสารเคมีไปโดนใบนะครับเพิ่น จากสาอ่าเกิดจากสาเหตุว่ามันล้มนะครับมันก็พัดไปเรื่อยนะครับผมเฮายกสูงมันก็พัดไปนะครับมันก็เฮ็ดให้โดนแน่ก็บ่เป็นหยังครับวิธีการบำรุงเนี่ยแหละครับคือผมบอกแหละครับผมผสมนะครับ อ่า ยี่ห้าห้าหรือยี่สิบยี่สิบนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับบวกน้ำยาเร่งรากเข้าไปนะครับแล้วก็ฉีดบำรุงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเพิ่นแท่งยอดพัดใบออกมากะเป็นปกติแล้วครับพี่น้อง บ่เกินสองสัปดาห์นะครับก็ดีขึ้นนะครับฟื้นฟูดีขึ้นคือเก่านะครับพี่น้องอ่าเฮาพลาดไปแล้วเฮากะ เอาคือวิธีผมบอกนั่นแหละครับคอยฉีดไปนะครับคอยผสมอย่าไปผสมหลายปุ๋ยยูเรียก็อย่าไปผสมหลายนะครับถ้าเฉียวมาบวกกันกับยี่ห้าห้าห้าก็ใส่จักสองช้อนพูนๆนะครับสองช้อนแกงนะครับก็พอนะครับบ่ต้องไปเทลงใส่หลายอ่าบางคนซื้อมาอ่าโลหนึ่งใส่เบิดโลนะครับมันก็เฮ็ดให้ใบลวกใบไหม้นะครับผมเข้าใจว่า อ่าการใส่ปุ๋ย การฉีดทั้งน้ำปุ๋ยยูเรียนี่นะครับถ้าเราใส่หลายเกินไปมันก็จะเป็นโทษแก่พืชแต่ว่าถ้าเราใส่ในอัตราส่วนที่เหมาะสมมันก็จะเฮ็ดให้พืชเรางามเร็วนะครับ อ่าบางคนก็มาหยอดก็ได้ผลนะครับก็ได้ดีคือกันเดี๋ยวผมสิบอกวิธีการแนะนำวิธีการอ่าพี่น้องที่ ใส่ปุ๋ยเม็ด ช่วงจังหวะใดเป็นตะหยอดช่วงจังหวะใดเป็นตะไซนะครับผมก็สิลงบอกคือกันนะครับอันนี้ผมบอกในการหลังจากปลูกไปแล้วนี่คือใส่ปุ๋ยเกล็ด เป็นหยังจังใส่ปุ๋ยเกล็ดก็คือลดต้นทุนครับพี่น้องลดต้นทุนแล้วก็ได้ผลดีนะครับจังว่าผมมาแนะนำให้พี่น้องนะครับให้เข้าใจนะครับตัวนี้ว่าเฮาลดต้นทุนนะครับเฮาซื้อปุ๋ยเกล็ดมานี่นะครับเร่งต้นเร่งใบเฮานี่นะครับฉีดให้มันงามเร็วให้มันคุ้มหญ้าได้เร็วนะครับมันมีประโยชน์นะครับพี่น้อง นะครับ นะครับก็คือนี่แหละครับผมแก้ไขแบบนี้ บ่ต้องตกใจครับแก้ไขแบบที่ผมว่าเนี่ยนะครับประมาณจักสองอาทิตย์กับฟื้นฟูได้แล้วครับบ่มีปัญหานะครับหลังจากเขาฉีดเขาบำรุงไปเรื่อยๆนะครับก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้สูตรนี้นะครับ เพิ่นผสมมาอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วแล้วก็เฮากะเอามาละลายน้ำฉีดนี่ก็คือบ่ให้เกินสองช้อนพูนๆนะครับหรือว่าหนึ่งช้อนพูนๆนะครับก็มาฉีดนะครับเร่ง ต้นเร่งใบให้มันงามเร็วนี่ก็ เจ็ด เจ็ดวันหรือสิบวันนะครับผมเฮาก็จัง อ่า บำรุงไปเรื่อยๆนะครับบ่มีปัญหานะครับแก้ไขได้ง่ายๆนะครับบ่ต้องไปตกใจเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอโจยเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ